สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต้นนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับผมอยู่ในโหมด superhero เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาเล่นเป็นสไปเดอร์แมนนะ EP ที่แล้วเราเล่นเป็นเดดพูลกับอะไรกัปตันอเมริกาใช่ไหม มาวันนี้เราจะเล่นเป็นสไปเดอร์แมนหรือสไปเดอร์แมนของเราเอง skill แรกจะเป็นปล่อยใยรัวๆแบบนี้นะครับผมนะ skill 2ก็จะเป็น ปล่อยใยแบบเป็น stun แบบนี้ฟิว skill 3จะเป็นโหนใหญ่แบบเนี้ยโอเคมาเรารู้ skill กันแล้วแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม ตอนนี้มันผมเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่วีก็จะกากาไก่ไก่กากาบ้านบ้านหมูหมูมามา เป็ดเป็ดวัววัวควายควายหน่อย <laughs> พูดไปเรื่อยโอเค ก่อนอื่นเราจะต้องหาเหยื่อเราจะต้อง stun skill 2ให้ได้ก่อนใช่ไหม กด skill 2 stun 1 2 stun ไม่โดนวะปล่อย skill 1ใส่มันเดดพูล skill 2 stun ไม่โดน skill 3นี้ กูสู้ใครไม่ได้เลยกู skill 2 stun skill 1ยิงรัวๆอ้าวมันไปไหนละ skill 3นี้ นี่อย่างเดียวจังหวะนี้ skill 2ปล่อย ไปดิไม่โดด มวยแล้วกู ไม่อยู่แล้วยังไงต่อเฮ้ยมัน เงาเงาจากฮีโร่ตัวนี้ ตายไปดูแฟต นั่นแน่อยู่นี่ไม่นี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 ่ปล่อย skill 2อะไรกูโดนอะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ปล่อยใจรัวๆเลยนะ skill แรกของเราโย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  จะตายไปดิ เดอะแฟตเรียบร้อยใครเก็บวะ ชื่อผมอยู่ไหนวะเนี่ยยังไงผมฆ่า4ตาย3สกอร์กากๆหน่อย อย่าแบทแมนเรียบร้อย skill 2 stun ไป stun ไม่โดนโดนเปล่า ยังไงเดดพูไม่รอด หนีดิครับผมจังหวะนี้ ยังไงต่อแล้วสปอย skill 2ใส่ skill 2ว่าวอีกแล้วกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้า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  ยังรอด อย่าหนีโหนขึ้นฟ้า กัปตันอเมริกาไม่รอดไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์นี่มันจะแปลงร่างเป็นยักษ์นะท่านผู้ชม ถ้าใครรู้จักถ้าใครเคยเล่น จะรู้ว่ามันเป็นตัวยักษ์ กูจะตื่นเต้นอะไรนักหนาอะไรซูเปอร์แมน skill 2ไม่โดนอีกแล้วว้าวอีกแล้วมันเล่นไม่ถนัดเลยตัวนี้เฮ้ยยังไงดี ยังไงดีซูเปอร์แมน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  เฮ้ยสไปเดอร์แมนตายแล้ว ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ยังไงไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ นี่โจมตีไอ้ยักษ์ระยะประชิดเฮ้ยเฮ้ยไม่สู้มันไม่สู้มันว้ายหนีก่อนดีครับผม <laughs> สู้ใครไม่ได้เราก็ต้องหนี หนีอีกแล้ว นี่อย่างเดียวเลยกูตอนนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะปล่อย skill 2 stun มันก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่าน จะ stun ได้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรเนี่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 ยนี่นี่แบทแมน อะไรของเจ้าแบทแมน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องออกมามอบซะโดยดีมึงอยู่ในพุ่มนี้ใช่ไหม ยิงคาพุ่มอ่ะมึงอยู่ไหนไม่มี อะไรไอ้แบทแมนนี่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 ตายไปนี่นี่นี่แบทแพนเตอร์ยังไงยังไงยังไง มันต้องโดน skill 2เราสบ้าง นี่ไปไม่ได้เลยสิตายไปอีเหี้ย8 kill เลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะไป โอ้โหใหญ่กูปล่อยมั่วเลย <laughs> ตัวปลิว ตัวปลิวกันเลยเดียว มาดิ ปล่อยใหญ่ไปนู่นอ่ะไปนี่อ่ะไปมั่ว อันแน่อยู่ไหนกันหมด เฮ้ยมันหนีเราได้ กูจะตามมึงไป ไป ปิ้วปิ้วปิ้วไหนวะกูมันไม่มีตัวสักตัวเลยนะเดียฮะ การที่เราจะเป็นที่หนึ่งได้เนี่ยเราต้องพยายามเราต้องมันฝึกฝนเราต้องสู้ให้ได้ ไม่งั้นเราเป็นที่หนึ่งไม่ได้เฮ้ยมันโดนใจเราแต่มันยังไม่สามารถ หยุดได้แต่มันเคลื่อนที่ได้ยัดแค่เรียบร้อย ซูเปอร์แมนของเราโอเค จัดการเป็นที่เรียบร้อย9 kill ในจังหวะนี้น้อยมากเลยมันต่างจากที่ผมเล่นเดดพูลมากครับอันเนี้ย <laughs> อะไรวะกัปตันอเมริกามา ไม่มันเลยนะเดี๋ยวเราจะโหนใหญ่ไปนู่น จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ไป ไป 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 เอากูอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันพลิกคว่ำแบบนี้นะสไปเดอร์แมนของเรายังไงต่อเองต้องมามอบซะโดยดี skill 2ขอแม่นๆเด็ดผู้อยู่นั่นเฮ้ยโดนมาดีแม่นขนาดไหนหรือมันโดนใหญ่ตัวนั้นวะกูก็ไม่รู้ จะโอ้โหเด็ดพูมันหิวเลือดมันโกงมันหิวเลือดมันโกงไปก่อนละ ไม่สู้กับตัวโกง กู นี่ เอ้ยตันไปแล้วตันไปแล้วตันไปแล้ว ตายไปเรียบร้อยเฮ้ย เราเจอสายพันธุ์เดียวกัน <laughs> สายพันธุ์เดียวกันบ้าอะไรมาเราพวกเดียวกันแต่กูจะหักหลังมึง ไอ้สไปเดอร์แมน <laughs> วิ่งไม่ออกกันเลยเดียว ตายไปเว้นนี่ สไปเดอร์แมนของเรานะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะกับสไปเดอร์แมนก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปละกับสไปเดอร์แมนของเราอย่า โหนใหญ่ไปนู่นอย่า ไปละบ๊ายบาย